สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
asanil the simple life นะครับกับรายการเปิดเป๋าจ้านี่อุ้ยอย่าเพิ่งให้ดูอย่าเพิ่งให้ดูสิอย่าเพิ่งให้ดู ก็วันนี้นะครับแน่นอนก็มากับคุณหญิงนะครับนี่เป็นเพื่อนรักอีกหนึ่งคนของเล้งนะครับแล้วก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วเหมือนกันนะครับ
สวัสดีค่ะ คบมาตั้งแต่จำความไม่ได้ค่ะ
<laughs> จริงๆคือเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วเหมือนกันนะครับก็แน่นอนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแบบเอ้ยนางในช่องเล้งเท่าไหร่เพราะว่านางอาจจะเก็บตัวนะครับวันนี้เล้งก็คือต้องแบบบึ่งมาถึงบ้านนางนะเพื่อจะให้มาออกรายการเปิดเป๋าคือบังคับสุดฤทธิ์สุดเดช
<laughs> เพิ่ง เพิ่งได้เจอจริง
ก็นั่นแหละก็วันนี้แน่นอนรายการเปิดเป๋าเนี่ยก็ต้องมีกระเป๋าใช่ไหมครับมาเปิดมาพูดคุยเกี่ยวกับ story กระเป๋าใบนั้นๆวันนี้นางก็คือมาแกะโชว์มาแล้วนิดนึงนะครับออกมาโป๊ะแล้วนะครับคือผิดคิวเวอร์
ๆโอ้ <laughs>
นั่นแหละก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงกระเป๋าใบที่กำลังจะให้ทุกคนได้ชมกันว่าทำไมนางถึงเลือกใบนี้มาแล้วทำไมมันมีความสำคัญอะไรหรือมันทำไมอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังจากนางกันดีกว่านะครับเปิดตัวน้องกระเป๋านะครับนี่ที่ทุกคนเห็นแล้วเมื่อกี้นิดนึงอันนี้คืออะไรยังไงอะ
ใช่แล้ว
Givenchy Antigona นะ
<laughs> ก็คือจริงๆใบเนี้ย
เขาช่วยถือแล้ว
มันก็
มึงเซิร์งเลยอ่ะ
มันไม่ได้ยากเลยคือ
ทำไมถึงต้องเป็นมันใบเนี้ยล่ะอ่ะเพราะ
เอาจริงตอนนั้นอะไม่มีสติเพราะว่าไปเอมบ s ซีคนเดียว แล้วก็เวลาเราอยู่คนเดียวอะทุกอย่างจะเลื่อนลอย แล้วพอเราเดินผ่านร้าน givenchy ปุ๊บเราก็เดินเข้าไปแล้วเราก็บอกเขาว่าพี่คะเอาใบนี้หนึ่งใบ
คือมันเป็นความเลื่อนลอยใช่
<laughs> แค่นั้นจริง แล้วพอซื้อมาคือมันไม่ได้ซื้อมาแล้วแบบยังไงนะคือซื้อมาเราต้องหลบไม่ให้เพื่อนเห็นเลยไม่ให้ใครเห็นเลยคือจะต้องแอบใช้จะต้องอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือ เวลาเราอะอยากได้อะไรอะเราจะเป็นคนชอบแบบเหมือนแต่งตัวตามอารมณ์ตัวเองแล้วใช้อะไรค่อนข้างที่จะแบบว่า คอนทราสต์กับคนอื่นเขาอะไรเงี้ย
ซึ่งจริงๆนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่มันเลือกมาได้ดีนะแล้วก็เพื่อนไม่ค่อยว่านะจริงๆ
เฮ้ยแต่ว่ามันดีนะดีจริงๆเออเพราะว่าแบบของเราอะแล้วก็สองแบบใส่ของไม่ค่อยเยอะอะไรหรอกวันๆเราพกแค่แบบ
ใช่ ใช่
มือถือกระเป๋าตังค์แล้วก็แว่น
เนี่ยแว่นมือถือกระเป๋าตังค์แว่น
อะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แต่งหน้าเครื่องแต่งหน้าเราจะไม่พกเลยให้มันหนักกระเป๋าเพราะเราชอบถืออะไรเบาๆประมาณนั้นแล้วแบบ
จริงๆใช่
คิดว่าไซส์แล้วก็ขนาดตัวหรืออะไรเงี้ยมันเหมาะทุกอย่างเหมาะแล้วด้วยความที่หนังอะเฮ้ย จะบอกให้ว่าหนังอะดีจริงๆคืออันเนี้ยใช้มาหลายปีแล้ว
จริงทนมาก ใช้มาหลายปีเนาะ
แล้วมันทนจริงแล้วมันก็แบบเฮ้ยก็ยังอยู่ตรงนะถึงจะมีความแบบเหี่ยวๆนิดนึงเพราะเป็นคนแบบใช้แบบ extreme มาก
แต่มันยังสวยอยู่นะ
แต่มันยังสวยอยู่
เห็นปะ มันยังเท่อยู่สวยอยู่เอาก็นั่นแหละที่เล็กบอกว่า คือตัวนางเมื่อกี้ที่พูดว่าเฮ้ยชอบเรื่องอะไรที่มันแบบว่าบ้าบ้าบอๆมาพูดคำนี้ละกันแต่ใบนี้เป็นใบที่นางเลือกมาแล้วแบบเอ้ยมึงดีมึงเลือกถูกแล้วมึงมาถูกทางอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งด้วยแบบ
<laughs> ก็เคย ใช่เคยไงตอนไปฮ่องกงที่แบบเราไปด้วยกันตอนประมาณแบบ
แบบเขาดาว
เขาดาวเออ
2,000เท่าไหร่ 13 14 อะไร
2014 2000 เออประมาณนั้นแล้วแบบเรา
ประมาณนั้นน่ะ
ไปกับพวกเลงใช่ปะแต่ว่าเราจะต้องไปนัดเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ที่ฮ่องกงเลยเพื่อที่จะปลีกตัวไปซื้อ
หนีเพื่อไปช้อปปิ้งแล้วเล้งอะค่อยมารู้ตอนหลังทำไมมึงไม่ไปกับกูวะ
ไปช้อปปิ้งแล้วก็กลับมาพร้อมแบบความรู้สึกผิดเพราะแบบ ก็คือซ่อนถุงไม่ได้ไงแต่แบบสุดท้ายมันก็จะแบบ
ถุงเต็มห้อง
เปิดเข้ามาทีละใบแล้วว่ามึงซื้ออะไรของมึง
ใช่เพราะว่าตอนที่ไปอ่ะมันนอนคู่กับเล้งไปทั้งหมด6
อะไรของมึงอะไรเงี้ย
คนมั้งทริปนั้นที่ไปด้วยกันอ่ะในกลุ่มแบบ6คือแบ่งนอนสองสองเรานอนเป็นห้องใหญ่แบบ3ห้องนอนอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ ก็คือเหมือนคุณแม่ก็คือแม่ไงคือตรวจทุกอย่างในกระเป๋าคือจะตรวจทุกอย่างว่าแบบว่ามึงซื้ออะไรบ้างมึงซื้ออะไรบ้างมึงซื้ออะไรบ้างอะไรเงี้ย
มันนอนกับเล้ง แล้วเล้งก็หยิบมามึงซื้อมาทำไมมึงซื้อมาทำไมมึงซื้อนี่มาทำไมอย่างนี้เลยว่ามึงซื้อมาอีกแล้วเหรอมึงน้ำหอมมึงซื้อมึงบ้ามึงซื้อมาอะไร
โดนประนามโดนประนามเสียงดังมากโดนประนา
ใช่
มแบบทุกคนจะแบบทั้งชั้นได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเล้งเหมือนคนร้ายที่แบบว่าหยิบของไปแล้วให้เพื่อนอีก4 คน5 คนเนอะว่ามึงดูมันซื้อของมา4 คนดิเออมึงมันซื้อของมาขนาดนี้มึงดูตลกมันเป็นอะไรที่ตลกนางก็เลยต้องหนีอะไรอย่างเงี้ยเพราะนาง
เออ ใช่ อะไรอย่างเงี้ยก็คือเวลาจะทำการใดเนี่ยจะต้องทำคนเดียวตลอดค่ะ
อืม ใช่นั่นแหละก็อ่ะแล้วก็เลยบอกไงว่าเนี่ยเรื่องมาถูกทางจริงๆสำหรับใครที่แบบเอ้ยอยากจะใช้แบบยาวๆใช่ไหมเราก็อยากจะแบบเอ้ยกระเป๋าแบบแบรนด์เนมแต่ละใบมันราคาค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่
ถ้าอยากจะซื้ออะไรที่มันใช้ได้นานโอเคแน่นอนอ่ะดูเรื่องของ material ก็อาจจะเป็นหนังอะไรเงี้ยอาจจะเป็นผ้าที่อาจจะสีแบบสีดำสีกรมสีอะไรที่มันเข้มๆหน่อยมันจะได้แบบเลอะเทอะยากอย่างใบเนี้ย Antigona ก็เป็นหนังใช่ไหมครับรูปทรง sizing คือมันกำลังดีเลยเนี่ย
มันกำลังดีมันใส่ของได้
เนี่ยมันใส่ของได้แบบกำลังดีในปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหมแล้วก็เข้ากับนางเข้ากับได้หลายๆลุคอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่
เลย อืม
เออมึงคือมึงเดย์มึงเลือกมาดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มึงซื้อมาแบบสีชมพูเออสีส้มมาอีกเราก็จะแบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ชอบชอบกระเป๋าสีสีมากจนตอนนี้ก็คือแบรนด์เนมพักไว้ก่อนเราก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบถุงผ้าแทน
อืม นี่จ้า
เพราะฉะนั้นจะสีอะไรก็เรื่องของเราแล้วล่ะเพราะว่าแบบเอาตรงๆอันเนี้ยก็คือถุงผ้าก็อยากแนะนำเพราะเดี๋ยวนี้เวลาเราเป็นคนเหมือนขายของออนไลน์ต้องเว
อืม อืม เกาหลีจ้ะ
อืม
เกาหลีต่างๆนี่อ่ะชุดอย่างเงี้ยอ่ะใครอยากจะโกมุนยองอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะเดี๋ยวขึ้น
ก็ นี้
IG ได้ให้ดีกว่าขึ้น
อ่ะ
IG ไปตามได้เลยครับตรงกลางเลยนะเป็น IG ของคุณหญิงนะครับคือถ้าเกิดใครที่ชอบแบบเกาหลีสายเกาจริงๆเสื้อผ้าอ่ะโบด้วยนี่โบอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อย่างเกาหลี
สั่งนางได้เลยไป direct เลยว่าเฮ้ยพี่หญิงอยากได้อย่างนี้นะคะเฮ้ยใส่ชุดนี้อยากสั่งด้วยค่ะสั่งได้
สั่งได้ ค่ะ
นะจ๊ะ
อืมเอาเขาเรื่องต่อก็คือเราอะ
อืม แอบขายของให้ว่ะ
เฮ้ยขอบคุณนะคะ
โอ้โหธรรมะโอ้โหขอบคุณค่ะ
คือที่ต้องใช้ถุงผ้าเพราะว่าเราต้องแบกคอมแบกหลายๆอย่างเวลาเราแบบโพสต์ของ
อืม อืม feel อาจุม่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบกของหนึ่ง
อืม เออแล้วก็เข้าเซเว่นอันนี้สำคัญเพราะมันเขาไม่มีถุงให้เออ
เออ ไม่ให้ถุงแล้วใช่
เราก็เลยแบบมันสะดวกอะถ้าจะใช้ถุงผ้าอะไรเงี้ย
อือหือ
เออตอนนี้แบรนด์เนมก็คือหรือแบบกระเป๋าหนังต่างๆที่จะไม่ใช่แบรนด์เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยใช้เพราะทุกอย่างคือโยนลงในถุงผ้าหมดแล้วมันก็สะดวกสบาย
อืม ซึ่งอันนี้ไม่ใช่แบบมาสร้างภาพใดๆทั้งสิ้นนะคือนางใช้ผงผ้าจริงๆเว้ยไอ้พวกกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยคือ
จริงๆจริง
น้อยมากๆที่จะใช้อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือใช้บ้างแต่อันนี้ก็เป็นใบที่นางก็แบบได้ใช้จริงๆใช้ตลอดอะไรเงี้ยนะครับก็แบบใช้จนคุ้มจริงๆนะครับใบเนี้ย
อืม
แต่เรามาดูกันนะครับว่ากระเป๋าใบน้อยๆใบเนี่ยสามารถพกอะไรบ้างแล้วคุณหญิงเนี่ยพกอะไรในกระเป๋าแบบในชีวิตประจำวันบ้างนะครับเห็นอย่างเงี้ยคือนางไม่ได้พกของเยอะนะคือคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้องพกแป้งพกเครื่องสำอางเลยอะโนจ้ะแต่งรอบเดียวจบ
เป็นคนแต่งรอบเดียวจบจริงๆอืม
full coverage อ่ะเรามาดูกันจ้ะนี่อ่ะเพื่อนช่วยถืออ่ะหยิบ
เอะ อันนี้ก็คือไม่นับอยู่แล้วก็คือเป็นกระเป๋าตังค์ที่ต้องมีอยู่แล้ว
อันนี้ก็ไปซื้อด้วยกันนะจ๊ะใบนั้นเพื่อนคือโอเค
แว่นกันแดด อืม
แบบซื้อไป
แว่นกันแดดก็มีบ้างแต่ก็ใส่นะเพราะเวลาขับรถมันก็ต้องใส่อะไรเงี้ย
เถอะ รักษาสายตานะจ๊ะ
แล้วก็อันนี้ก็โอเคอาจจะเอาไว้เติมบ้างนิดๆหน่อย
นิดหน่อยอ่ะมีบ้าง
ๆคลิปอันนี้ติดทำไม ไม่รู้มันอยู่ในนี้
หรือไงหรือจะหยิบมา tie-in สั่งได้อีกหรอหรือไงของที่ร้านอีกหรออุ้ยขายของเก่งมากเลยนี่บอกให้ขายเบรกเดียวนะ
สั่งได้เหมือนกันนะคะ เออแต่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบพกจริง
หมดแล้วนี่นางพกแค่นี้จริงๆแล้วก็อาจจะมีมือถืออ่ะ
จริ ง พกแค่นี้จริงมีมือถือ จริงๆก็มีสเปรย์มีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีหน้ากากแต่ว่าอันนี้ตอนนี้อยู่ข้างล่างเราไม่ได้ใส่เข้ามา
อันนี้สำคัญสุดอันนี้อ๋ออันเนี้ยคือจะเป็นสิ่งต่อไปที่จะบอกว่าอะไรคือสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับในกระเป๋าก็อันนี้แหละอ่ะสิ่งนี้ให้ชมนิดนึงละกันรู้ว่าห่วง
อันนี้
ให้นิดนึงอ่ะแง้มๆให้ผู้ชมนิดนึงเพราะว่าคล้ายๆถุงม่วงเลยกันนะครับถุงเครื่องราง
ก็ไม่รู้เท่าไหร่อะเอาจริงๆเดี๋ยวนะเคยไปแล้วก็แบบเข้าตมเกาหลีแล้วเขาก็แบบเปิดออกมาแล้วเขาก็ถามว่า what is this แล้วก็แบบ
คือแบบขนออกมาแล้วแบบ คืออะไร
This is my amulet <laughs> for luckiest อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอมยิ้มตอนแรกหน้าเข้มมากเนาะเขาก็อมยิ้มแล้วเขาก็ใส่คืนมาอย่างดีแต่
หรือจริงๆมึงต้องเปลี่ยนเป็นแบบไม่ใช่กล่องสแตนเลสมึงต้องอาจจะเปลี่ยนเป็นถุงหรือเปล่าเพราะว่าเวลามันผ่านเครื่องตรวจปุ๊บหรืออะไรอ่ะมันเป็นกล่องอะมันอาจจะแบบอู้
ไม่มึง
มึงพกระเบิดไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือแต่เอาจริงๆว่าอย่างเงี้ยมันก็สบายเพราะว่าเวลาเป็นถุงมันชอบหลุดออกจากถุงเราว่าเราเป็นคนแบบเราก็พกเครื่องรางของขลังแล้วก็พระอะไรเงี้ยแต่เราไม่ใส่พระไงเราก็เลยต้องพกเอาไว้ก็แค่นั้นเองแต่แค่ว่าไม่มีไม่ได้จริงๆอุ่นใจเป็นที่พึ่งทางใจ
อุ่นใจ อาจจะมี จริงเหมือนกันเลยเหมือนที่เล้งบอกนะครับอย่างถุงม่วงอะไรเงี้ยที่เล้งจะโชว์หลายๆทีว่านั่นแหละถุงเครื่องรางคือมันอุ่นใจนะครับเวลาไปแล้วเป็นคนกลัวผีไงเวลาไปนอนตามที่แปลกๆเราก็ต้องมีมาอุ้มไว้ก่อนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก่อนที่จะจากกันนะครับก็อยากให้คุณหญิงเนี่ยทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าสำหรับใครที่กำลังแบบเฮ้ยชมช่องเราอยู่ชมเทปเนี่ยอยากจะให้แบบแง่คิดในการเลือกซื้อของนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฝากไว้สักนิดก่อนจะไปนะจ๊ะอ่ะ
โอเคค่ะก็คือ เราอ่ะก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ติดตามช่องเลงอะไรเงี้ย
แน่นอนบังคับ
ใช่แต่เอาตรงๆนะหลายๆหลายๆเทปเลยเราว่ามันก็ให้ความรู้จริงๆ
อืม
แล้วก็คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นน่ะมันก็คือการแบบเลือกซื้อของคืออะไรเงี้ยก็พยายามจะบอกแหละว่าการเลือกซื้ออะไรต่างๆหนึ่ง มันแบบควรที่จะเลือกแบบในสิ่งที่มันเข้ากับเรา
อืม
และเราจำเป็นที่ต้องใช้จริงๆ
ใช่
ในยุคนี้สมัยนี้คือเงินอ่ะมันไม่ได้หาง่ายๆเนาะ
จริง อืม
คือถ้าสมมติแบบอะไรที่มันแบบเฮ้ยเราจำเป็นต้องมีแล้วมันสำคัญกับชีวิตเราอะไรเงี้ยแล้วมันใช้แล้วมันแบบได้ประโยชน์มากสุดเงี้ย ก็ซื้อเหอะจริงๆไม่จะแบรนด์เนมไม่แบรนด์เนมจะแพงมากไม่แพงมากแต่ถ้าแบบซื้อแล้วมันมีคุณค่ากับจิตใจเราจริง
อืม
ซื้อแล้วมันเหมาะกับเราด้วยอันเนี้ยก็แนะนำให้ซื้อค่ะ
เออ
แต่ถ้า ลอยๆอย่างหญิงอะที่แบบเดินเข้าไปแล้วไปชี้แบบพี่เอาอันนี้
อ่า
ไม่แนะนำนะคะเพราะทุกอย่างควรใช้สติค่ะ
ใช่ ก็เหมือนที่บอกไงทุกๆคลิปว่าทุกอย่างมันไม่ได้มีมาตรวัดหรอกว่าต้องถูกต้องแพงต้องแบรนด์นั้นแบรนด์นี้คุณถึงจะนั่นจะนี่จะนู่นอะไรเงี้ยนะครับทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ตัวเรา สิ่งที่เราได้ใช้แล้วเราใช้แล้วมันทำให้เรามีประโยชน์ยังไงกับเราบ้างเราพึงพอใจไหมเรา happy หรือเปล่ามันอยู่ที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยนะครับก็อยากให้ทุกคนแบบถ้าชอบก็ไปลองดูใน budget ของเราว่าเราไหวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้แบบว่าทำให้เราลำบากกับชีวิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ทำไปเลยมันคือความสุขอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็นั่นแหละ ฝากไว้เท่านี้จบแบบนี้เนาะ
จบสวยมาก
จบสวยไหมวะหรือไงวะอ่ะโอเค
เวลาเกินเปล่าหรือกดอัดหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะ
ก็ยังไง ก็ยังไงวันนี้นะครับก็เท่านี้แล้วก็ฝากไว้กับเทปนี้ด้วยนะครับเปิดเป๋าแล้วก็ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้กันนะจ๊ะยังไงก็เท่านี้บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ